ค่ะนี่พระพุทธรูปที่สวยที่สุดและใหญ่ที่สุดในโลกวัดม่วงทุกคนแล้วเรามาอยู่ตรงนี้ทุ่งรวงทองแล้วก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือคาเฟ่ เลิศมากเราชอบมากและที่สำคัญคือบรรยากาศแบบญี่ปุ่นอยู่ข้างๆด้วยนะตอนเนี้ยจะเป็นคาเฟ่ญี่ปุ่นแล้วนี่ขายดีมากอร่อยมากขอบอกนะฮะ นี่ค่ะบรรยากาศตรงไปก็จะเป็นวิเศษชัยชาญสี่แยกก็เป็น วิเศษสบายรีสอร์ทตรงนั้นเดินมาหาทุกคนเพื่อจะมาเจอเนี่ยค่ะตั้งใจจะไปวัดม่วงค่ะเดินอ้อมโลกไปนู้นจริงๆไปตรงนี้จะใกล้กว่า นะฮะ ไปทางเนี้ยนี่ที่หนูบอกว่าไปทางนี้ไกลกว่านะมันเรื่องจริงมากเลยแต่ว่าพี่เดินไปเสร็จเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงวะดูเหมือนจะถึงเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงวะสักพักมีมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ถามพี่ วัดม่วงไปทางไหนเขาก็ชี้ ชี้ไปชี้มา
แล้วเป็นคู่
นี่ค่ะทุ่ง
ทำไมเหมือนหมูเนี่ย อืมมันเหมือน
นี่เขาชี้ไปชี้มาก็เลยมากินกะเพราต่อแล้วกันเดี๋ยวค่อยเมาส์ต่อทุกคน นะฮะ ที่นี่เขามีขายกะเพราด้วยทุกคนจ้านอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือ อืม อร่อยมาก เผ็ดเหรอ อร่อย อืม อร่อยมากทุกคน อืม อร่อยมาก มอเตอร์ไซค์ก็ชี้ไปชี้มา ทางนั้นทางนี้ทางนู้นนะ สักพักก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปส่งมา <chuckles> มันไกลนะ <laughs> ก็เลยแบบเราก็เกรงใจเขานะเราก็ไม่รู้ว่าไกลจริงไม่จริงก็เห็นมันดูไม่ไกล ปรากฏอ่ะโอเค <coughs> ยอมฉันเลยโอเค ก็เลยซ้อนเขาไป ซ้อนเข้าไปเธอเชื่อไหม ความรู้สึกเมื่อไหร่จะถึงวะขนาดมอเตอร์ไซค์ <laughs> ขนาดมอเตอร์ไซค์ยังไกลเลย โอเคฉันเชื่อแล้วว่ามันไม่ได้ใกล้อย่างที่คิด แต่ก็ไปถึงค่ะ อร่อยมาก <coughs> ใครคะ ลูกค้าเธอคนนี้ใครคะ
แม่
ขอแม่เจ้าของร้าน เขาดูยังสาวเขายังสาวอยู่เลยอะ เนาะ แต่ดูเขาไม่ค่อยจะเออออะไรกับใครเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยจะเอาใคร
เขาไม่มีอะไรหรอกเขาหน้าเป็นอย่างนั้น
เหรอแต่เขาก็ยิ้มนะเมื่อกี้นะ เหมือนกับรีบๆจะหิวหิวฉันไปกินก่อน อืม ทุกคนอร่อยมาก ทำไม เธอทำกับข้าวอาหารทุกอย่างอร่อยไปหมดเลยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย กะเพราก็อร่อย นี่จะเป็นคนอ่างทองแท้ๆไหมหนู เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ ตุ๊กตาชาววังอยู่ที่ไหนบอกพี่มาอำเภอบางเสด็จ เดี๋ยวต้องไปที่นู่นนะ
อำเภอป่าโมก
ป่าโมกตำบลบางเสด็จแล้วก็ วัดท่าสุทธาวาสรู้จักไหม
วัดท่าก็วัดพิเศษปะ
วัดท่าสุทธาวาสใช่ไหม
ใช่ค่ะที่นี่เขาเรียกวัดพิเศษ
วัดเดียวกันเหรอ
ใช่ค่ะ
วัดวิเศษชัยชาญคือวัดเดียวกันเหรอคะ
ค่ะใช่
ไกลไหม
ไม่ไกลนะ
ไม่ไกลเนาะ
แต่ถ้าพี่เดินไปเนี่ย
เขาบอกได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ค่อยถามทางไม่เขาบอกว่าวัดเนี้ยพระเทพรับเป็นอุปถัมภ์มาไว้แล้วก็มีกิจกรรมฝาผนังสวยมากให้แบบว่านักเรียนที่แบบศิลปาชีพแบบมาวาดแล้วก็ท่านก็วาดเป็นรูปมะม่วงอยู่ในวัดเลยพี่อยากตามไปจังเลยว่ามันจะมีอยู่ตรงไหนวัดไปถ่ายวัดฝาผนังแต่ตรงสี่แยกเนี่ยเป็นวัดเขียนนะเมื่อวานไปมาแล้วเขาปิด รู้จักไหมวัดเขียน เขาก็บอกก็มีกิจกรรมฝาผนังก็สวยเหมือนกันแต่ไปแล้วปิดก็เลยไปวัดสิงห์อยู่ข้างๆ พอวัดสิงห์เสร็จก็ไปก็ไม่มีอะไรมีแต่มะม่วงฮะ <laughs> มะม่วงร่วงเต็มต้นใต้ต้นนะพี่ก็เลยเก็บมา 5-6 ลูกเพราะมันร่วงไม่เต็มไปหมดเลยค่ะเหลือง ก็แล้วอีกอันหนึ่งตุ๊กตาชาววังเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วหมู่บ้านกลองหนูรู้จักไหมอยู่อำเภอเขาบอกว่าอยู่อำเภอป่าโมกเหมือนกัน
ใช่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
เฮ้ยรถจังเลยอะแต่ไม่มีเวลาไปแน่ๆเลยนี่ก็เดี๋ยวจะต้องพี่จะต้องเสพสุขอยู่ตรง รีสอร์ท สะดวกวิเศษสบายไง ชื่ออะไรนะ วิเศษสบายรีสอร์ทนะฮะ
เจอผีป่ะ
ไม่มี
ไม่มีหรอ
มีเหรอจริงเหรอ
น้องไปเจอ
ถามจริง ผีจะกลัวพี่เพราะว่าพี่เป็นคนดวงแข็งมาก เขาบอกว่าหมู่บ้านทำกลองก็อยู่ที่ตำบลเอกราชจักรราชหรือเอกราชเอกราชรู้จักไหม ตำบลท่าเสด็จแล้วก็ตำบล จากเอกราชใช่ไหมถ้ามหาราชนี่อยุธยานั่นคืออำเภอ โอเคมากินต่อดีกว่า อร่อยมากเลยแซ่บมากเธอ นี่ทำไมเธอทำอร่อยทุกอย่างเลยอะ เพราะอะไรวานบอก ดูวิวสิทุกคนต้องมานะฮะนี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือคาเฟ่ฮะทุกคน นะฮะ อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อย พระพุทธรูปที่ใหญ่สุดในโลก อร่อยมาก วิวก็ดีทุกคน อยู่ตรง ใกล้ๆกับตอนนี้ฮะรีสอร์ทญี่ปุ่น ชื่อรีสอร์ทอะไรนะคาเฟ่อะไรนะ
มูนสเปซ
Moon Space ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับก๋วยเตี๋ยวเรือคาเฟ่นี่ตรงนี้ฮะ อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน ทุกคนบรรยากาศดูสิ เลิศมาก อร่อยมากแซ่บมากแล้วก็เห็นวิว พระใหญ่ วัดม่วงโอ้ยดูฝูงนกดิทุกคน นี่เป็นคาเฟ่ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เลิศมากอร่อยมาก ปังมากทุกคน ลูกค้ามาตลอดเลยค่ะ นี่ทุกคนสวยงามมาก นะฮะ คาเฟ่ก๋วยเตี๋ยวเรือวัดใหญ่ นะฮะพระวัดใหญ่ที่สุดสวยที่สุดในโลกนะฮะ ใหญ่ที่สุดในโลกนี่ฮะ เดี๋ยวเราต้องไปแล้วทุกคนเดี๋ยวต้องเดินจากคาเฟ่ก๋วยเตี๋ยวเรือนี้ไปจากพิเศษสบายรีสอร์ทไปตรงไปเรื่อยๆๆๆนะฮะทุกคนตรงนี้ฮะ อร่อยมากทุกคนขอบอก